สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ ดูเพื่อความไม่มีอะไรจะดูก็ได้ <laughs> หมอพูดเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> เริ่มต้นมาก็พูดเยอะแล้วเนาะ <laughs> หมอไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสเครียดนะเนาะ มาสร้างพลังบวกๆให้ตัวเองดีกว่าเนาะ เพราะหมอแอบเห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีเรื่องคิดมาก <laughs> เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาววันอาทิตย์พลังงานตัวตนได้คิงถือดาบ ตามมาด้วยควีนถือไม้ไพ่คู่มาเลย บางท่านถ้าเป็นผู้ชายอาจทำงานเป็นทหารตำรวจ ผู้พิพากษาเป็นลักษณะของคนดุเนาะ เอาจริงเอาจังคิดมากคิดเยอะ เหตุผลมาก่อน เหตุผลเป็นใหญ่รอบคอบ มองข้อดีข้อเสียเป็นคนสู้ชีวิตใช้สมองมากกว่าหัวใจ บางคนแข็งนอกอ่อนใน <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงเก่ง มีความมุ่งมั่น มั่นใจ เก่งด้านการงาน เป็นคนลักษณะโดดเด่นในสังคม ปรับตัวเก่ง friendly ฉลาดล้ำลึก เข้ากับคนอื่นได้ง่าย นิสัยร่าเริง มีเพื่อนเยอะทุกสาขาอาชีพ มี passion ในการทำงาน เก่งด้านการงาน มีแรงปรารถนาด้านการงาน ที่ผ่านมาถ้าเป็นน้องๆที่เรียนอยู่หมายถึงเป็นการย้ายที่เรียนหรือย้ายวิชาเรียน ไปเลยก็ได้นะ ได้ก้าวไม้เนาะ สำหรับคนที่ทำงานที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องงานเนาะ คิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน เป็นลักษณะของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ ได้ประสบการณ์ผ่านความผิดพลาด แต่คุณก็ได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาจากตรงนั้นนะ ทำให้เราได้เรียนรู้ในการปรับตัวหรือแก้ไขปัญหาได้ต่อไปเนาะ เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้ชีวิต หนักเหนื่อย เจออุปสรรคแต่ก็พร้อมที่จะสู้ถึงไหนถึงกัน มีความเชื่อมั่นว่าต้องดีขึ้น ต้องเอาชนะกับอุปสรรคให้ได้ ชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนเข้มแข็ง เป็นช่วงที่มีความอยากได้สารพัดนะ ช่วงนี้บางคนอาจจะอยากได้บ้านได้รถ อยากได้นู่นได้นี่เต็มไปหมดเนาะ หรือบางคนอยากร่ำอยากรวย บางคนมีแล้วก็อยากมีอีก อยากมีที่ดีกว่า อยากได้ที่ดีกว่าประมาณนั้น ในใจลึกๆคุณนะอาจจะมีการคิดวางแผนเนาะ บางคนอาจจะเป็นวางแผนเกี่ยวกับอนาคต คิดหารือปรึกษาวางแผนหาหุ้นส่วน คิดถึงความมั่นคง วางแผนเกี่ยวกับความมั่นคง สิ่งที่ดีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่ เพื่อน คนต่างเพศให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แต่หลายๆคนตอนนี้คุณน่าจะมีเรื่อง ปัญหาให้เครียดเนาะ ปัญหาที่หาคำตอบไม่ได้ ก็คงต่างกันออกไป บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือเกี่ยวกับ เด็กเนาะคนอายุน้อยกว่าทำให้กลุ้มใจทำให้เครียด บางคนอาจจะเป็นลูกหลานคนในความดูแลทำให้เครียดทำให้คิดมากให้ระวังเรื่องการคิดมากคิดเยอะจนนอนไม่หลับด้วยนะคะชาววันอาทิตย์ ทีนี้เรามาดูด้านความรักบางท่านอาจจะคุยกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุนเป็นลักษณะคนที่เก็บอะไรเอาไว้ในใจไม่อยากพูดเยอะไม่อยากอธิบายเยอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอารมณ์โรแมนติกด้วยเหมือนพออยากจะหันหลังก็หันหลังไปเลยเหมือนไม่อยากอธิบายอะไรยืดยาวประมาณนั้นแต่ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวจิตหัวใจนะ คิงถือดาบเป็นคนที่รักใครรักจริงแต่อารมณ์ไม่ค่อยโรแมนติก ถ้าพูดก็พูดแรงแต่อาจจะเลือกที่จะไม่พูดเหมือนคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ไม่ค่อยมาสนใจใยดีคุณสักเท่าไหร่ที่ผ่านมา น่าจะเป็นคนที่ผ่านบทเรียนเจอประสบการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์มาเยอะ คือไพ่ของคนที่มีความระแวงและไม่ไว้วางใจไม่แน่ใจว่าตัวเองยังมีความสำคัญอยู่ไหมบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกที่หนักแน่นในหัวใจเราก็ได้ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะยับเยินย่ำแย่ขนาดไหนก็แล้วแต่ เราก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อให้เรามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะแยะ แต่ก็มีอยู่แค่คนเดียวที่เขายังไม่สามารถตัดออกจากใจได้ หรืออาจจะเป็นความระแวงไม่ไว้วางใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังจะจริงจังยังมั่นคงกับเขาอยู่หรือเปล่าก็ได้นะบางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะคลิกกันดีอาจจะมีความรู้สึกว่าคุยกันแล้วมีความเข้าใจถูกคอกัน ความรู้สึกในใจรู้สึก มันสื่อถึงกันนะมีความคล้ายกันอาจจะคุยกันเรื่องงานอนาคตความคิดหรือความ มั่นคงคุยและรู้สึกดีความรู้สึกลึกๆอาจจะสื่อถึงกันนะบางความสัมพันธ์อาจเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอาจเป็นคนที่ทำงานเดียวกันหรือเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้นะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินกันมังกรพฤษภ มาทุกธาตุเลยค่ะไฟก็มาบางความสัมพันธ์อาจมีใครเคยมีครอบครัวเคยแต่งงานมาก่อนก็ได้หรือเป็นคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นคนที่เก่งมากๆเลยก็ได้นะ หรือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆก็ได้เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ หรือไม่ใครสักคนอาจเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้เนาะตัวเขาอะคือการหันหลังแล้วเดินจากยอมตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มีความรู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มอย่างที่ใจต้องการถามว่าอยากไปไหมก็ไม่อยากไปแต่ว่าถ้าไม่อยากให้อยู่ไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ ถ้าอุปสรรคมันเยอะก็พอดีกว่ามีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาก้าวออกไปจากความสัมพันธ์ อาจเป็นการถอยออกไปเงียบๆโดยไม่บอกเลยก็ได้นะ Lover มาในตำแหน่งความคิดของคุณ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวที่เกี่ยวกับเรา 2-3 คนก็เป็นความรู้สึกที่มี passion ความคิดถึงมีความหลงใหล อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากสัมผัส หรืออาจเป็นเรื่องที่เขามาชอบเรา แต่เราไม่ชอบเขา หรือตรงกันข้ามก็ได้นะ อาจมีความยุ่งเหยิงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจมีบุคคลอื่นก้าวเข้ามาในความรักความสัมพันธ์มากเกินไป บุคคลอื่นอาจหมายถึงพ่อ แม่ ครอบครัว พี่น้อง เพื่อนฝูง หรือในแง่ชู้สาวก็ได้ ในใจลึกๆ ชาววันอาทิตย์น่าจะอยากหันหน้าเข้าหา อาจอยากจะพูด อยากจะคุย อาจเป็นการปรับความเข้าใจเนาะ เป็นลักษณะการพูดคุยที่มันยังมีเงื่อนไขอยู่ ยังไม่ราบรื่นขนาดนั้นนะ ใครสักคนอาจจะมีเงื่อนไขในการพูดคุยนี้ หรืออาจเป็นการรอคอยโอกาส รอความหวังจากใครคนหนึ่ง อยากจะพูด อยากจะคุยเนาะ อยากหันหน้าเข้าหากัน ถ้าเคยมีปัญหากันไม่เข้าใจกันก็อยากให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้น แต่ก็เป็นการพูดคุยที่จะไม่แสดงออกมากมายนะ อาจจะแอบสืบแอบส่อง ไม่แสดงออกมากมาย แต่ก็รู้ทุกเรื่อง รู้ก็เก็บมาคิด รู้ก็เก็บมานอนไม่หลับ แต่คุณก็เหมือนคนที่จะพยายามที่จะปล่อยและก็ปลง พยายามที่จะเดินสายกลาง และไม่ยึดติดมาก พยายามข่มจิตข่มใจ หรืออยู่กับความเป็นจริง แนวโน้มบอกถึงความคิดถึง อาจอยากจะพูด อยากจะคุย อยากพบ อยากเจอ อยากสัมผัส แต่ก็อาจจะไปพบไปเจอไม่ได้ บางท่านอาจจะไม่ได้คุยกัน หรือเลือกที่จะไม่ทำก็ได้นะ ต่อไปหรือตอนนี้บางทีอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะก็ได้นะ เลือกไหมก็ยังไม่เลือก แต่ก็พอใจที่จะมีคนเข้ามาในชีวิต คิดถึงแค่ไหน อยากคุยแค่ไหน ก็พยายามทำใจ ปล่อยวางอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่พยายามทำ คิดถึง แต่ก็ไม่พยายามทำอะไรมากมาย แต่ชาววันอาทิตย์ให้ระวังการคิดมาก ความเครียด ปัญหาที่หาคำตอบไม่ได้เนาะ ให้ระวังการคิดมากคิดเยอะ ให้ระวังการนอนไม่หลับด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ ความรักหมอขอพยากรณ์เพียงแค่นี้เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาววันอาทิตย์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ระวังความอยากของตัวเองให้มาก ห้ามโลภ อย่าให้อารมณ์เหนือความคิด ให้แคร์ความสัมพันธ์มากกว่าผลลัพธ์ ให้เพศตรงข้ามช่วย หรือมีบทบาทมากขึ้น ระวังโรคทางเพศสัมพันธ์สำหรับบางคน สุขภาพ ระวังช่วงกลางตัว อาจจะเป็นหัวใจ ทรวงอก หอบไอ กระดูกซี่โครง ดวงเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ สิ่งดีๆก็รับไว้ สิ่งไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ หมอขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟัง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หรือท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ID คลิกทางด้านล่างนะคะ สถานการณ์ตอนนี้อันตรายมากไม่ว่าที่ไทย ญี่ปุ่นก็เช่นกัน ให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ รักและเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ